กลิ่นหอมทำให้ความทรงจำของเรากลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมโอดิตช่วยให้คุณเปล่งประกายทุกที่ทุกเวลาด้วยตัวคุณเองบรังดีว่าส่งต่อความงามจากสารสกัดธรรมชาติสู่ผิวคุณมาพีแอล มีสิทธิ์รับบัตรกำนัลสุดพิเศษจาก I AM CELEB เพียงถ่ายภาพคู่หน้าจอ อัพลงโซเชียลพร้อมติดแฮชแท็กหมดเขต หก กันยายนนี้
ตัวที่เรียกว่าเป็นโปรตีนผงมากนะคะใช่ขออนุญาตค่ะ
Milk protein
เป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลี
มันจะกิน ใช่มันจะไปกินของพวกผลไม้แล้วก็เป็นพวก
ได้กินไหมเอ่ย ได้กิน อ่ะอันนี้ก็ได้ค่ะจะชัดขึ้น
กุหลาบ
เนี่ยค่ะ
ราคาเต็ม สี่ร้อยเก้าสิบบาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือสามร้อยเก้าสิบสองบาท
หนูให้เลย หนูให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยปกติไม่ใช่อย่างนี้นะแม่
และอย่าง คุณแม่
ปกติไม่ใช่อย่างนี้นะเออ
คุณแม่ไม่ต้องเข้าสปาติดเส้นผมไม่เสียเงินเลยอันนี้สามร้อย
พี่ดิว ลดลงนิดนึง พี่ดิวพูดรัวมากจนทำให้พวกหนูแซงไม่ได้แล้วมันกลายเป็นว่ากินไปหมดเลย
อ่าอันนี้ได้นะแต่ว่าแต่เราเราเราขออธิบายในมุมมองเราคือกรรมการบอกแล้วว่าเราต้องอธิบายทุกอย่างให้ชัดเจนคุณสมบัติ
เข้าใจแต่เหมือนแบบพอมันเป็นจังหวะที่พี่พูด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 ปุ๊บพวกหนูกำลังจะหรือแบบอะไรที่เราคุยกัน
ไม่งั้นคืออ่าทุกคนพูดได้แต่เราขอแค่แบบอธิบายทุกอย่างแล้วจบมันทุกคนค่อยใส่ได้ไหมทุกอย่าง
แล้วถ้ามันยาวมากลูกค้าจะไม่อยู่ ลูกค้าอาจจะไม่สนใจได้นะ หนูกลัวลูกค้าแบบว่า อย่างนี้ไม่ในเวในเวถ้ามันเกิดขึ้น
ไม่ไม่เราเข้าใจ
ไม่เป็นไรเราก็แบ่งกันพูดเพราะทุกคนก็มีข้อมูลเหมือนกันหมดนั่นแหละ
อันนี้ได้ ถูกก็โอเคเราก็รับฟังในมุมมองของของเขาแต่ว่าตามความจริงอย่างที่มาสเตอร์เคยบอกว่าถ้าคุณโมแต่ขายของคุณต้องการแต่ขายของแต่คุณไม่อธิบายสุดท้ายเขาจะไม่กลับมาหาเราอีกอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจแต่เราก็เข้าใจเขาว่าเราก็ต้องทำเวลาในเรื่องของการรีบปิดการขายให้ได้ไวที่สุด
รอเงินทอนอยู่ค่ะไม่ใช่เวลาสัมภาษณ์
ลูก ไม่ใช่ไม่ได้สัมภาษณ์เรากำลังอธิบายว่ายอดอันเนี้ยเขาถามว่ายังไงคือลูกค้าซื้อเท่าไหร่
ค่อยคุยก็ได้มั้ง
ต้อง ต้องทอนเท่าไหร่ต้องทอนเท่าไหร่คะ
ดิวครับ ตอนที่ในวิดีโอเนี่ยเขามีถ่ายตอนที่เราคุยกันเนาะและดิวบอกว่าดิวจะต้องพูดให้จบก่อนต้องพูดให้หมดก่อนนี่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 แต่ขณะที่ทีมบอกว่าเฮ้ยก็ต้องเหลือเหลือจังหวะให้ฉันเข้าบ้างสิ แต่ดิวก็ยังยืนยันว่าเอ้ยมันจะต้องอย่างนี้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  ถึงเวลานี้ดิวยังคิดว่าวิธีที่ดิวบอกเนี่ยถูกต้องไหมครับ
ส่วนตัวผมผมคิดว่าถูกต้องนะครับเพราะว่าเวลาเราขายเราก็ต้องบอก อ่าผลิตภัณฑ์ คุณสมบัติแล้วก็ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับหลังจากนั้นคือเราอธิบายทุกอย่างจบโปรโมชั่นโปรโมชั่นจบลูกค้าจะเข้าใจ get ปุ๊บหลังจากนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะพูดว่ามันช่วยเรื่องนี้เพิ่มเติมเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะมันจะทำให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นในในผลิตภัณฑ์มากขึ้น
แปลว่าทุกคนมีสิทธิ์หลังจากที่ฉันพูดเสร็จ
เขาทำได้ดีนะ แต่เขาไม่ให้คนอื่นเลยไม่ได้
คือต้องมีศิลปะในการแบ่งปันกันพูดหน่อย เพราะนี่คืองานทีมงานกลุ่ม ทุกคนต้องได้ซีน แต่คุณจะพูดคนเดียวไม่ได้
น้องแพรวามีความเป็น bossy มากๆ อย่างที่พี่เคยบอกไปว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวคนเดียว ในคลิปเนี่ยเราเห็นว่าแพรวากับดิวอะค่ะตีกัน
ถ้าท่านในมุมมองคนดูทั่วๆไปจะมองว่าตีกัน
เจอปัญหาปุ๊บคุยคุยปุ๊บแก้แก้ปุ๊บปรับ
ต่างคนต่างอยากพูดต่างคนต่างคิดว่าสิ่งที่จะพูดเนี่ยแหละมันดีที่สุดจริงๆถ้าพี่ดิวขายหลักก็แทบจะไม่มีอะไรต้องพูดแล้ว
แพรวาก็มีความเห็นของแพรวา ดิวก็มีความเห็นของดิวซึ่งเพนต้าและอายเป็นคนที่โอเคฉันยังไงก็ได้
เราก็จะอยู่กลางๆอยู่เฉยๆแบบรับฟังจะเป็นแบบรับฟังเพราะว่าซีนทะเลาะเนี่ยไม่ค่อยถนัดนะคะ
พ่อแม่อย่าตีกันนะอะไรกันเนี่ย
เราอยากให้มันเป็นทีมเวิร์กรับฟังกันเข้าใจกันปรึกษากัน
หน้าที่ของคนเป็นผู้นำภาวะผู้นำคือ what is the right thing to do ต้องถามว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องในการที่จะ lead ทีมทำสงครามนักขาย
ผมมองว่าเรามีกันห้าคนครับผม ทำงานเป็นทีมทีมเวิร์กมันสำคัญมากๆครับผมแล้วผมก็คิดว่า ลิโอเนลเมสซี่เก่งมากแต่ลิโอเนลเมสซี่ก็ไม่สามารถชนะคนสิบเอ็ดคนได้ครับผมการการมีทีมเวิร์กมันสำคัญมากๆอยากจะให้แบบว่า แชร์กันคุยกันมากขึ้นรับฟังกันมากขึ้นครับผมแล้วก็ใจเย็นมาก
ทั้งหกทีมครับ อย่าลืมนะครับว่า ผลอาจจะพลิกมาได้เพราะว่าเรามีดาวที่มีมูลค่า ห้าพัน บาทอยู่ที่ master ทั้งสองนี้ และยังมี super save จาก master อีกสามท่านนี้ด้วยเหมือนกัน และทีมที่ทำยอดขาย On Street ได้เป็นอันดับหนึ่ง ก็คือ ก็คือ I am number one ส่วนที่เหลืออยู่เรียงลำดับเป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับ ลำดับที่สอง I am number six นะครับ ลำดับที่สาม I am number five ลำดับที่สี่ I am number two เพราะฉะนั้นเหลือ I am อะไรบ้างครับ I am number three กับ I am number seven นั่นเอง
ทีมเรามันรอวันตกรอบอยู่แล้ว
วันนี้คือพร้อมไปเลย
ต้องถาม master ทั้งสองครับ master ครับ ดวงดาวที่คุณมีอยู่กับมือแล้วเลขที่คุณใส่เข้าไปก่อนที่จะประกาศผลนี้ ก็คือ เปิดครับ I am number six ได้ไปอีก ห้าพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้น I am number six ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยยอดขาย สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ บาท ยินดีด้วยจริงๆ นะฮะ นี่คือรายการเดียวที่ผมดำเนินรายการแล้วคนขึ้นอันดับหนึ่งหน้าตาเศร้าหมองอ่ะ
คือไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้เพราะแบบมันโล่งใจ แล้วแล้วมันก็กลับมาแบบช็อกอีกแค่นี้แหละคือแบบหน้าเสียเลยค่ะ
วิญญาณหลุด เพราะเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เป็นไงล่ะจ๊ะทีมที่หกเข้าใจความรู้สึกหรือยังว่าคนที่ได้ที่หนึ่งอ่ะเขารู้สึกยังไง
ถึงเวลาแล้ว ที่จะได้รู้ว่า ทีมสุดท้ายที่ทำยอดได้ต่ำที่สุดคือทีมอะไรทีมนั้น ก็คือ I am number three หรือ I am number seven ครับ
I am CELEB.